ปีเนี่ย
เออ
หน้าพร้อมคือแบบอะไรครับ งงครับ
กันเชียงปูเนี่ย
มาหาเป็ดมาหาเป็ด
อุ้ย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 ว่ายน้ำเก่งจริงว่ายน้ำเก่งจริง อุ้ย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปของจริงเลยดูดิ
เก่งเว้ย
ดูดิดูดิ
เก่งเว้ย
ดูดิดูดิ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
อะไรยังไงทำอะไรว่ามาสิ
อันนี้จะอาบน้ำให้ลูก
เฮ้ยวันนี้ทำไมเซ็กซี่บ้าบอ
อาบน้ำให้ลูกก็คืออยู่ในอ่างเราก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำนิดนึง
โอ
เพราะแม่เตรียม้ชุดว่ายน้ำมาแค่แปดชุด
อุ้ยปอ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 
เอ้ยดูดูดูมา
เฮ้ย
ดูมา
เฮ้ย
ไปใจจดใจจ่ออยากลงน้ำกับแม่แล
เอออ่า
้วจุบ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 ลงน้ำแล้วนะ มาดีดขาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เย
น้ำอุ่นๆน้ำอุ่น
่ ไม่โป๊ครับไม่ต้องกลัวครับป๊าป๊าไม่ให้เห็นกระจูหนูหรอกอ่ะว้าว้าว้า สบายสบาย สระผมก่อนหรือว่ายังไงก่อน
อาบตัวก่อนเพราะว่าสระเสร็จจะได้ขึ้นเลยจะได้ไม่หนาวนะ
เขาชอบนะเนี่ยเขาชอบ happy นะเนี่ย
เออนะนะนะ
happy นะเนี่ย
หนาว
พร้อมพร้อมครับ
ครับ
พร้อมครับ
เออเออเออ
เออ มองเป็ดมองเป็ด
เออเออจะยืนแล้วจะยืนแล้วนู่น
เป็ด โอ้ยมองใหญ่เลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจังแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เฮ้ย
เออเออชอบนะเนี่ย ชอบแช่น้ำเลย
เหรอลูกชอบเหรอลูก
ดูดิทำท่านี้เหมือนได้คว่ำไปในตัวเลยนะเนี่ยเหมือนฝึกคว่ำไปในตัว
พร้อม เออ
นี่เขาตั้งคอเองของเขาเองเลยนะ
เขาฝึกความอยู่นะ
เออเนี่ย
เออ
คว่ำในน้ำ
แล้วก็อะไรคุยกับเป็ดเหรอลูก
คุยกับเป็ดคุยกับเป็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีเดี๋ยวแล้วโอ้โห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 
ดีใจเลย
เขาอยากไปแล้วเขาอยากไปแล้วอุ้ย
โอ้โหโหโห
ถีบขาถีบขาใหญ่
มาหาเป็ดมาหาเป็ด
อุ้ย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 ว่ายน้ำเก่งจริงว่ายน้ำเก่งจริง อุ้ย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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปของจริงเลยดูดิ
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
ดูดิดูดิ ดูดิดูดิโอ้ลูกพอกัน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 เหนื่อยไหมเล่า
ความสุขของแม่ของลูกนะ
เนอะ นี่ไง
เฮ้ยพี่เอเอาปูปูมาให้เหรอ
นี่ไง ปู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 นี่อุ้ยอะไรนะปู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 อุ้ย
<laughs> งงพร้อมงง
นี่ไง ว้า
งง
ว
อะไรครับเนี่ย
นี่มาของคำว่ากันเชียงปูเขาว่ายว่ายท่ากันเชียงนี่ไง
อ๋อ
เออ
หน้าพร้อมคือแบบอะไรครับงงครับ
กันเชียงปูเนี่ย
อ่าต่อไปคือการสระผมลูกแล้วครับ
เออ
อ๋อ สระผมให้สระผมให้
สระผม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  อะไรนะ
สบายไหมลูก
อ่าสบายสบายดูดนิ้วสบาย
ดูดนิ้วสบายเลยครับ
โอ้เนี่ย ลูก เอ้ยอ่าพอพอพอ
โอ้ยเจ้าก้อนของพ่อ
อุ้ย อย่าเอาไปถูหน้านะ อย่าเอาไปถูหน้าเดี๋ยวล้างมือก่อนนะล้างมือก่อน
เอออาจเช็ดผมเช็ดผม
ว้าว ว้าว
เฮ้ย เอ้ย
เออ
ยังไงครับ
โอเคครับสะอาดแล้วครับผม พอแล้วเนาะ
เสร็จยังมาพี่
เออ
พอแล้วเนาะ
พอแล้วไหมไปเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาว
พอแล้วเนาะ
เฮ้ย
พอแล้วนะคะ
เป็นรอยเลย
ฮึบ เออป่า
ห่อเลยห่อเลยหนาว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 เลย
คลิปนี้จะไม่เห็นป๊าป๊านะฮะ คลิปนี้ให้เห็นป๊าป๊าแค่นี้ ป๊าป๊าชุดนี้ป๊าป๊าถ่ายเอง
เออ
อ่ามามามา
แล้วจะปี ข้างเย้
ว้าว
มาค่ะฉันนอนฉันนอนฉันนอน
เอ๊ะ ชอบไหมลูก
อ่ะฉันนอนฉันนอนฉันนอนโอ้ยจู่จู่จู่อุ้ยนอ
เอ๊ะ
น โอ้แค่หูสบายสบาย
แค่หูให้ด้วย
ว้า วโอ้โห ในหูก็มีหนอน อ่า อะไรไม่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ เฮ้
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก่งมากเล
ไม่ชอบเลย
ยทาครีมครับผมทาครีมตึง
โอ้โหดูโอ้โหดูหน้าเขาดูหน้าเขา
ตึง ตึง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  เฮ้ยฮาดุยแล้วคือเขาอ้วนนะชอบมีคนบูลลี่ว่าดั้งลูกหาย
เออแค่แก้มเขาดึงเฉยๆไง
เอามาไม่มาไม่เอาบีบให้นิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่รู้ขึ้นไหมขึ้นไหมหลายๆคนบอกขึ้นบางคนบอกไม่ขึ้น
เออ พี่เอ๋บอกขึ้น
เออยาเพราะว่าคอผมเป็นชั้นเป็นเหนียงนะคะผมก็ต้องทานิดนึง ยาค่ะข้างหลังค่ะข้างหลังนิดนึงเออ โลชั่นอีกนิดนึง
โอ้
โลชั่นอีกนิดนึง
โอ้โห ฮะ
โลชั่นโลชั่น
ฮะ
เออ มีชอบทาให้
โอ้โหเหลอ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยดีดดีดใหญ่เลยดีดเลยดีดใหญ่เลยว้าวว้าวว้าวเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบใช่ไหมครับเออชอบให้แบบมีอาบน้ำให้ใช่ไหมอ่าสนุกใช่ไหมล่ะ
พามาหาหญิงด้วยโอ้โห
มาหาอีกมาหาอีก วูบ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 เย็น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 
เห็นไหมหน้าเขาเปลี่ยนทุกวันเลยนะนี่เขาโตแล้วนะวันนี้ที่เราถ่ายคลิปนี้คือ โหสี่เดือนแล้วนะเนี่ย
สี่เดือนแล้วครับไหนขอท่าหลังหน่อยขอท่าหลังหน่อยว้าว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 ทาเท้านิดนึงตุ่มตุ่มตุ่ม
ฮะ
ตุ่มตุ่มตุ่มขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับทำไงขอบคุณค่ะเออเก่งมา
เอ อเก่งมาก
ก
ขอบคุณครับแม
เก่งมา
่
เออดูดิ
ขอบคุณครับเก่งครับใส่เสื้อให้ผมหน่อยคร
ขอบคุณค่ะ มัาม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 า
บ
เฮ้ยใส่เสื้อให้ใส่เสื้อให้อ่ะอันนี้ใส่เสื้อให้อ่ะ
นี่ปกติจะเป็นหน้าที่ป๊าป๊าเนาะ
อันหนึ่งสองสามเอ๋ เออโอ้โหผมแม่ร่วง เจ็ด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 อันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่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 นต้องลุกแล้วต้องลุกแล้วว้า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 ว
โอ้โหชุดหล่อๆเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห โอ้โหหล่อไหมคะ
ไหนอุ้มโชว์สิอุ้มโชว์สิ
ว้า วหล่อเลย
โอ้โห
เออนี่นี่นี่
โอ้โหหล่อๆเลย
หล่อไหมครับ เย
หล่อเลย
้ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว พาแช่อ่างกับมาม่านะ ฮัลโหล โอเคมาให้ดูนะจ๊ะ
โอเค
ไว้แค่นี้นะบ๊ายบายพี่
bye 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 ครับ bye bye
บ๊ายบายครับก่อน
bye bye ครับ bye bye ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับสวัสดีครับแน
สวัสดีครับโอ่เคบ๊ายบายจ้ะ
bye ครับ